สวัสดีครับ หลวงจิต Channel ครับ หลวงจิต Channel เอาบ้านมาฝาก นี่ฮะท่านผู้ชมโครงการน้องน้ำผึ้ง นะครับหลวงจิต Channel ครับ กดติดตามให้ด้วย นี่ฮะท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ นี่ เป็นไงฝั่งด้านข้างครับหน้ากว้างสิบสองลึกสิบสอง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ตารางเมตรบ้านนี้มีออเดอร์ฮะเจ้าของซื้อแล้วครับ ฝาบางใบฮะลูกเล่นนะฮะท่านผู้ชมดูลูกเล่นนะครับนี่คือลูกเล่นที่เขาทำแล้วก็ลูกค้าเนี่ยซื้อแล้ว เดี๋ยวก็เร่งทำจะจัดส่งอยู่ โครงการน้องน้ำผึ้งนี่ขึ้นบ้านเยอะเลยครับท่านผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวกับห้องน้ำครับท่านผู้ชมนะฮะ อ่าร้อยสี่สิบสี่นะครับ ผมผมคำนวณนะเพราะว่าถามช่างเมื่อกี้ช่างบอกว่าสิบสองคูณสิบสอง แต่อาจจะมีแหว่งเว้ายังไงก็ขอโทษด้วย นะครับซื้อบ้านก็ต้องมาโครงการน้องน้ำผึ้ง ผมมาบ่อยฮะมาบ่อยมารีวิวให้ลูกค้าไอ้น้องน้ำผึ้ง นี่ฮะท่านผู้ชมดู เทคนิคการทำนี่ไม่ต้องห่วงเลย นี่ฮะโครงการน้องน้ำผึ้ง กดติดตามด้วยครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมด้านในนิดนึง นะฮะ ระเบียงนะครับมีสองระเบียง นะระเบียงด้านหน้าสามคูณสาม บันไดขึ้นตรงนี้นะฮะสามคูณหกตัดตัดไปหนึ่งสองเมตรคูณสองเมตรนะครับ ระเบียงมีมานั่งด้วยครับเป็นรูปตัวยูนี่ฮะ เป็นรูปตัวยูแล้วก็มีการศาสตร์ทำกันศาสตร์อย่างเงี้ย นะทำกันศาสตร์ เป็นรูปตัวยูนะฮะมีเทิร์นบาร์น้ำเบอร์บาร์เทิร์นวางแก้วเทิร์นบาร์ แล้วตรงนี้ก็เป็นระเบียงสามคูณสาม นะครับมีเทิร์นบาร์น้ำด้วยนี่ลักษณะการทำ นี่ แล้วก็มีห้องนอนนี่สามห้องนอนห้องรับแขก อ่านี่คือห้องรับแขกเป็นรูปตัว L นะห้องรับแขกเป็นรูปตัว L นะฮะห้องรับแขกเป็นรูปตัว L แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะฮะ ตัว L ตัว L เดินแล้วก็มาห้องนอน ห้องนอนนี่ก็ถือว่ากว้างครับท่านผู้ชมขนาดสามคูณสี่ สามคูณสี่ก็ยังไม่ได้ตีฝ้าเพดานนะยังขอโทษด้วย แล้วก็มีตรงนี้ก็ทำเป็นห้องโถงเชื่อมต่อระหว่างห้องฝั่งซ้ายและฝั่งขวา เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะฮะเดี๋ยวก็ยังไม่เสร็จแล้วก็ห้องนอนอีกห้องหนึ่งอันนี้เป็นตัวเชื่อม อ่าจะเป็นตัว นี่ห้องนอนอยู่นี่ฮะ อันนี้ก็สามคูณสามคูณสี่นะครับสามคูณสี่แล้วก็จะมีห้องครัว นะฮะห้องครัวอยู่นี่ฮะสามคูณสามแล้วก็มีห้องน้ำสองคูณสามนะกำลังทำอยู่ข้างหลังนะท่านผู้ชม โอเคครับดีอ่าหลวงกิจ Channel มาฝากนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ฝีมือดีนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscriber ด้วย วันนี้ต้องไปก่อนนะฮะอย่าลืมกดติดตามนะครับ วันนี้ต้องไปก่อนนะโอเคนะ เดี๋ยวดูคลิปต่อไปครับ